บุญโชค มานะศิริ ภูมิใจเสนอ คลิปเก่า เล่าใหม่ ให้เสียงภาษาไทย ถ่ายภาพ สร้างสรรค์และผลิตผลงานโดยบุญโชค มานะศิริ ขอขอบคุณทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่าน พบกับกระผมบุคคลยุค แปดสิบ บุญโชค มานะศิริ กันอีกเช่นเคย ใน คลิปเก่าเล่าใหม่ ในคลิปเก่าเล่าใหม่นี้ ผมก็จะพามิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มและชาว ติ๊กต็อก มาชมบรรยากาศของขบวนรถด่วนพิเศษ ที่หนึ่งสี่ เชียงใหม่กรุงเทพ ก็เป็นบรรยากาศ ในยามค่ำคืน ของคืนวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นคืนที่มีความสุข และ รื่นเริงใจ กับบรรยากาศ ในวันนั้นครับ ในการเดินทาง ของแต่ละคนแต่ละท่าน ก็มีไม่เหมือนกัน บางคน เดินทาง เร่งด่วน และ จะนั่งรถไฟ สายด่วน จะมีด่วน พิเศษ อย่างนี้เป็นต้น บางท่านก็อยากจะสบาย ก็จะนั่งรถด่วนพิเศษอีกเช่นกัน ก็คือ ปรับอากาศชั้นหนึ่งบ้าง ปรับอากาศชั้นสองบ้าง ซึ่งก็ถือว่าในการเดินทาง ก็สะดวกสบาย ไปอีกรูปแบบหนึ่ง
โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง
บางท่าน
ที่นี่สถานีนครลำปาง
ก็จะเดินทางโดยรถธรรมดาบ้าง
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสี่
ด้วย ขบวนรถ เร็วบ้าง
เที่ยวเวลาในตั๋วโดยสารสิบเก้านาฬิกา
แล้วแต่ความถนัด ของในแต่ละคนในการเดินทาง
หากใครโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดน สิ่งของสัมภาระของท่าน
แต่ในการเดินทางของฉันนั้น
ที่สถานีนั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
จะพบว่า ฉัน
ขอบคุณค่ะ
จะนั่งรถ ขบวนรถด่วนชั้นสามขบวนที่สิบสี่
ด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสี่
ค่าตั๋วเดินทางก็ประมาณ
เที่ยวเวลารับส่งโดยสาร สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
สองร้อยกว่าบาท เห็นจะได้
ท่านได้ส่งโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ถ้าคำนวณไม่ผิด เพราะการเดินทางของฉันนั้น
ที่สถานีนั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
ย่อมมีเป้าหมาย
ค่ะ
เป้าหมายของฉันนั้นก็คือ การถ่ายคลิป
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสี่
และเก็บบรรยากาศ
ที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง
นำมาให้สหาย มิตรรัก
ออกจากสถานีนครลำปางรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีบ้านริมเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
แฟนรถไฟ ทุกๆท่าน ทุกๆกลุ่ม ได้รับชมกัน ถึงแม้ว่า ผู้ชม อาจจะชมน้อยในช่องของฉัน แต่ฉันก็ภูมิใจ ที่ได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบ และเป็นคอนเทนต์ ที่ฉันได้ค้นคิด และมาประดิษฐ์ประดอย นำมาต่อกัน ให้สหายได้ชมกันครับ ในการเดินทางของฉัน ในแต่ละเที่ยว ฉัน มีความดีอกดีใจ เพราะนานครั้ง ที่ฉันจะต้องออกมาถ่ายรถไฟ และคลิปรถไฟที่ฉันชอบ มีความตื่นเต้นเป็นธรรมดา ในการเดินทางของฉัน ย่อมสมบุกสมบัน ได้เห็นธรรมชาติต่างๆได้เห็น ความเจริญรุ่งเรือง ของการคมนาคม ด้วยรถไฟ หรือ รถยนต์ ในยุคอดีต จนถึงยุคปัจจุบันนี้ เราย่อมจะเห็นว่า ในการเดินทาง สะดวกสบาย มากยิ่งขึ้น เราจะเห็นได้ว่าการนั่งรถไฟ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ได้พบปะ กับผู้คน ได้มีมิตรภาพที่ดีๆและนั่งคุยกันไป เรื่อยๆจนถึงปลายทาง ช่องของฉัน จึงมีมิตรภาพมากมาย ที่เข้ามาติดตาม และเข้ามาคอมเมนต์ ขอเกี่ยวกับรถไฟ อยู่เนืองๆ เพราะฉะนั้น ฉันเอง ก็ไม่ค่อยขัดศรัทธาของผู้ชมสักเท่าไหร่นัก จะจัดให้ตามคำขอ แม้จะเป็นคลิปเก่าเล่าใหม่ก็ตาม ฉันย่อมจะจัดให้ ส่วนมากแล้วผู้ชม ก็จะขอเกี่ยวกับ รวมหัวรถจักรรถไฟไทย คลิปหน้า ติดตามได้เลยครับ ถึงแม้คนจะขอน้อย แต่ฉันก็จะจัดให้ แน่นอนครับ ในการเดินทางของฉัน อย่างที่บอก ได้พบปะผู้คนได้พูดคุยกัน และได้เห็นบรรยากาศ ริมหน้าต่าง และในขบวน รถนั้นๆที่ฉันได้ถ่าย ก็เป็นบรรยากาศ บางที ก็มีบ้าง บรรยากาศ ที่ ไม่ค่อยรื่นหูรื่นตา บางทีก็จะมีป่าเขาลำเนาไพร ที่ริมหน้าต่างรถไฟ อันนี้ เป็นสิ่ง ที่ฉันชอบมากครับ ในการเดินทางทุกครั้ง ฉันอาจจะ โฟกัส ไปที่รถไฟเสียมาก ไม่ได้ถ่ายธรรมชาติต่างๆนำให้สหายได้ชมกัน อย่างเช่นคลิปนี้ ฉันถ่ายในตอนกลางคืน ช่วงเวลาที่ฉันนอนไม่หลับ ก็มักจะ ถ่ายคลิปไปเรื่อยเปื่อยไปตามประสา ของคนที่ชอบรถไฟและเดินทางด้วยรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจะใกล้จะไกล ถ้าเส้นทางรถไฟไปถึง ฉัน ก็ย่อมไปถึงจุดหมายปลายทางที่มีรถไฟ เช่นเดียวกับขบวนรถไฟสายต่างๆวิ่งวนไปมาทุกวัน และเดินทางทุกวัน เราก็เช่นเดียวกัน หากเราเป็นนักเดินทาง นักถ่ายคลิป แน่นอนครับ ฉันย่อมไม่เหนื่อย มีโอกาสพักผ่อนถึงแม้จะน้อย แต่ฉันก็ยังสู้ เพื่อการเดินทางของฉัน ย่อมมีอุปสรรค ก็เพียงเล็กน้อย เราจะบอกว่าอุปสรรคนั้นคืออะไร แต่ฉันก็ไม่รีบเร่ง และพยายามที่จะอยู่บนขบวนรถให้ได้นานที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ เพราะฉันเป็นคนที่ชอบรถไฟมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปเก่าเล่าใหม่ ช่วงบ้านภาชี ก็น่าจะได้รับชมและรับฟังกันไปแล้ว คลิปนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเดินทางของฉัน ให้สหายได้ชมกันอีกครั้ง เพื่อเป็นแนวทางแห่งการเดินทางของมิตรรักสหายแฟนรถไฟ ที่คิดว่าอยากจะเดินทางถ่ายคลิป เป็นช่องของตัวเอง หรือจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือจะเดินทางท่องเที่ยว ในสถานที่ต่างๆ ที่ขบวนรถไฟไปถึง เพราะฉะนั้น ฉันจึงแนะนำว่า รถไฟ ดีที่สุด และสะดวกสบายที่สุด และใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด หากมิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านชอบรถไฟแล้วล่ะก็ แน่นอน ขบวนรถชั้นสามย่อมเป็นที่หมายปองของผู้คนที่ท่องเที่ยวด้วยรถไฟ เพราะริมหน้าต่าง จะมีธรรมชาติอันงดงาม ได้เห็นมุมมองในสิ่งต่างๆ ได้เห็นความเจริญของสถานีและการสร้างทางรถไฟ นี่ก็เป็นการเล่าประสบการณ์ในการเดินทางของฉันในแต่ละเที่ยว นำมาสู่ให้มิตรรักแฟนรถไฟได้ชมกัน หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องฉันด้วยฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้ มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวัน สำหรับคลิปนี้ ฉัน เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ